ก็หมู่แม่แม่เขาก็อยู่แบบวิถีชนบทเนาะทอผ้าคือบ่ค่อยมีความรู้อะหยังนะเจ้าเนี่ยไปตามที่พ่อแม่เปิ้นย่ามา
โครงการทุ่งมอกเชียงม่วนโมเดลเริ่มดำเนินโครงการตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด การเริ่มต้นจริงๆนี่เริ่มจากที่เราลงมาสำรวจความต้องการของชุมชนนะคะแล้วก็พบปัญหานะคะว่าทางกลุ่มทอผ้าไทยลื้อบ้านทุ่งมอกเชียงม่วนนะคะมีปัญหาเรื่องการย้อมสีธรรมชาติ
ที่ซ่อมสีธรรมชาติก็คือสีจะตกนะเจ้าส่วนมากก็เพิ่นก็ใจกระข้างเจ้าข้างกับขมิ้นนะเจ้า
เดิมเนี่ยเขามีภูมิปัญญาท้องถิ่นของเขาอยู่แล้วนะคะแต่เขามีปัญหาก็คือ ย้อมสีไม่ไม่ค่อยมีความคงทนนะคะแล้วก็สีตก แล้วเขาก็อยากได้เฉดสีเพิ่มขึ้นเขาก็เลย เสนอความต้องการมาที่เราก็เลยประชุมทีมนะคะแล้วก็เขียนขอทุนวิจัย เราก็นำองค์ความรู้ที่เรามีนวัตกรรมของเราที่เรามีเนี่ยแล้วก็ประสบความสำเร็จแล้วในโครงการ ทุ่งมอกโมเดลนะคะที่ตำบลเชียงบานเทคโนโลยีที่เรานำมาถ่ายทอดนะคะก็ จะเริ่มตั้งแต่การทำความสะอาดด้ายฝ้ายนะคะโดยลดการใช้สารเคมีเราก็ปรับมาใช้ สบู่ลายแล้วก็โซดาแอส
ตั้งแต่หมอพะเยามาดูแลมาให้ความรู้นะเจ้าเกี่ยวกับการทำความสะอาดผ้าที่ว่าเราย้อมสีบ่ติดนะเจ้าเนาะทำความสะอาดผ้าตามกระบวนการแล้วแล้วก็เอาวัสดุ วัสดุดิบจากธรรมชาติที่เหลือใจอย่างนี้นะเจ้าแต่ก่อนเราบ่รู้เลยว่ามันมีประโยชน์นะเจ้าเนาะ
กระบวนการที่ต่อมาเนี่ยก็คือการย้อมด้ายฝ้ายนะคะด้วยสีย้อมธรรมชาติซึ่งเราพยายามจะหา พืชนะคะที่อยู่ในชุมชนนะคะที่หาได้ง่าย วัตถุประสงค์ทั้งหมดก็คือห้าเฉดสีด้วยกันนะคะซึ่งป้าๆก็ มีความเข้าใจแล้วก็สามารถนำมาประยุกต์ใช้นะคะได้เป็นอย่างดีก็มีการเพิ่ม ได้ประมาณ แปดถึงเก้า เฉดสีด้วยกันนะคะ
ใจวัสดุที่ว่าเคมีนะเจ้าเนาะบ่ฮู้ว่าจะเป็นอันตรายต่อสุขภาพอย่างก่อนะเจ้า หลังๆมาก็คือได้ความรู้จากตรงนี้ว่า มันเป็นสารเคมีนะเจ้าเนาะ
นะคะอีกนวัตกรรมหนึ่งก็คือเป็นการถ่ายทอดเทคนิคการปลูกด้ายฝ้ายนะคะพยายามที่จะส่งเสริมนะคะให้กลุ่ม ใช้ สารทางชีวภาพนะคะก็เป็นปุ๋ยหมักทางชีวภาพนะคะก็ประสบความสำเร็จเป็นอย่างดีนะคะก็เราได้รับความร่วมมือนะคะจากอาจารย์ประพลนะคะของมหาลัยเกษตรศาสตร์นะคะที่จะส่งพันธุ์ฝ้ายให้เรา สุดท้ายก็จะเป็นการช่วยส่งเสริมให้ป้าๆนะคะสามารถที่จะเป็นวิทยากรชุมชนได้แล้วก็จัดตั้งศูนย์การเรียนรู้นะคะสามารถถ่ายทอดให้กับกลุ่มทอผ้าภายในจังหวัดพะเยาของเรา
ที่จุดเด่นที่บ่เหมือนไผที่บ้านทุ่งมอกนี่ก็คือมีมุกจกเจ้ามุกจกนี่มันจะมีเป็นหลายสีหลายหลายสีเจ้า พอได้ความรู้ตรงนี้แล้วหมู่แม่แม่ก็เอาผ้าสีย้อมธรรมชาติมาทอเจ้าตังหมอก็เปิ้นสนับสนุนให้อาจารย์เอาตังคนมีความรู้มาออกลายผ้านะเจ้าก็เลยเอามาผสมผสานกันแต่ว่าบ่ละลายเดิมนะเจ้าก็ทำให้ผลิตภัณฑ์มีมูลค่าเพิ่มขึ้นต้นทุนน้อยแต่ได้กำไรเยอะนี่นะเจ้า
จากการประเมินทางเศรษฐศาสตร์ผลการประเมินก็เป็นที่น่าพอใจนะคะก็คือรายได้แล้วก็ความเป็นอยู่ของชาวบ้านเนี่ยของกลุ่มทอผ้าเนี่ยมีรายได้เพิ่มขึ้นนะคะแล้วก็ทำให้ความเป็นอยู่ดีขึ้น